โอ้พระเจ้าทรงผมแบบนี้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ชุดแบบนี้หามาได้จากไหนนะ เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปหาชุดนี้กันนะคะ match กันมากจากนะคะเซตนี้เลยค่ะ Diamond Gift นะคะ เราจะกดเคลมกันเลยแล้วมาดูกันนะคะว่า ส่วนไหนบ้างนะที่เราจะเอาจากเซตนี้นั่นก็คือรองเท้าแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ที่คาดผมนะคะ วิงวิงมากเลยอะจะว่าไปนะชุดนี้เหมือนคุณหนูสมัยโบราณเลยอะแล้วทรงผมเนี่ยใช่เลยพอใส่ตัวนี้เข้าไปเห็นปะมันจะดูแก่ลงอะแล้วต้องใส่ตัวนี้นะสีฟ้าแบบนี้มันจะได้จึ้งเอาล่ะเดี๋ยวนะแก่ลงคืออะไรวะอะเอาไปกันต่อนะจ๊ะและในตอนที่พวกเธอกดรับตรงนี้นะจ๊ะพวกเธอก็จะได้สิ่งนี้ออกมาตั้งเยอะแน่จริง ๆ แล้วเซ็ตพวกนี้มันก็คือของขวัญย้อนหลังใช่ปะและที่สำคัญที่เราจะเอาก็คือชุดนี้เลยค่ะเดรสลูกคุณหนูสีฟ้าเวอร์เอาล่ะส่วนต่างหูสวยๆแบบนี้เนี่ยต้องไปที่ร้านนี้เลยนะดูเหมือนว่ามันจะเป็นร้านเสื้อผ้าด้วยแหละเอาเป็นว่าเราเข้ามาในนี้เราก็จะเจอต่างหูแบบนี้น่ารักมากๆใส่ไปเลยจะว่าไปนะในร้านนี้ก็มีถุงมืออีกอะซึ่งถุงมือตัวนี้น่ะมันเข้ากันมากๆไปนะคะ ทุกคนสามารถหาใส่สร้อยแบบไหนก็ได้นะ แต่ว่าสร้อยของฉันน่ะมันพิเศษหน่อยเพราะว่าฉันซื้อนะและแน่นอนว่ามันมาจากเซตนี้ค่ะทุกคนเอาล่ะมาดูทรงผมกันดีกว่าสุดท้ายแล้ว จะบอกว่าทรงผมด้านหน้าเนี่ยพวกเราน่ะจะได้รับของขวัญฟรีอยู่แล้วนะ อย่าลืมไปกดรับกันก่อนนะถึงจะได้ ส่วนผมเปียด้านล่างนะคะ เออซื้อจ้าสามารถเปลี่ยนอันอื่นก็ได้นะ และนี่ก็คือชุดของลูกคุณหนูสมัยโบราณเวอร์วังอลังการงานสร้าง เอาล่ะไปแต่งตามกันเลยย่า